พี่น้องเบิ่งแหน่ค่ะเห็ดเผิ้งเขา หัวก็เกิดค่ะ นี่ แม่นหมดอยู่นี่ เบิ่งแหน่ น้อยๆน้อยๆหนึ่งพี่น้องเบิ่งแหน่ ตะเปาะแตะแปะอยู่ อืม แมงก็กินพอง เบิ่งแหน่ งามเนาะ แต่ว่าคือน้อยแท้บุ น้อยก็เอาโลดค่ะ อืม เป็นไห้อยู่พี่น้องเบิ่งแหน่ น้อยคัก โอ้ยโอ้ยปิดไว้ปิดไว้ ปิดไว้ซะเนาะ เห็ดน้ำหมากค่ะ เขาเจ้าบ่เห็นเนาะ ว่ามันเฒ่าหมดแล้วบ่โอ้ย เฒ่าชะแลแก่ชราไปแล้ว เอาได้อยู่ ตื้มกันไปจ้าสามดอก พุ่นดอกหนึ่งอยู่ข้างในพุ่น อืม อืมดอกที่ห้าจ้า ดอกนี้แข็งแรงกว่าหมู่